วันนี้อยู่ช่องปอปาตากลม
อันนี้เราจะทำซีรีส์
สวนอะไรนะ
สวนปลื้มอุดม
สวนปึ้ง
เย่ เย่
ก็ที่ที่
สวัสดีค่ะวันนี้ปอปาตากลมพามาเที่ยวน้ำตกที่ไหน
เที่ยวน้ำตกที่ไหน
สวนปลื้มอุดม น้ำใส
น้ำสวยมาก โอ้ เอามาเร็วมาเร็ว มา ลองมาเร็ว โอ้ ไปเลย ว้าว เพ่หนูลองไปไม่ได้ตรงนั้นน้ำลึก กันคะ น้ำตกแล้วมาทำอะไรกันนะ มาเล่นน้ำเหรอครับ มากับใครบ้างเอ่ยไหนดูดิ มากับใครนะครับ อ๋อมากับน้าแป้งด้วย ปันปันกำปั้นพี่ปอยเหรอ ไม่คนเยอะ คนเยอะจังเลยเนี่ย อ๋อคนเยอะแล้วทำไมหนูไม่เล่นน้ำอะนะหนูมาทำอะไรอยู่อะ กินไส้กรอก แล้วเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วหรือยังเนี่ย เล่นแล้วระวังไม้แหลมนะ นู่นใครหน่อย ทำอะไร อ้าวแล้วหนูจะลงไปอีกไหมเนี่ยหนูจะลงไปอีกไหม กินอิ่มก่อนใช่ไหมครับ โอเค วันนี้เรามาเที่ยวเที่ยวสวนปลื้มอุดม คนเยอะมาก
หนึ่งร้อยเมตร
อะไรนะครับ
อยู่ประมาณ
อ่าอะไรนะลูก
อยู่ประมาณสามเมตร
อ๋อต้องอยู่ห่างกันประมาณสองเมตรใช่ไหมครับอ๋อแล้วเล่นน้ำอย่างนี้มันจะห่างกันได้ไหมอ่ะ ได้อ๋อ นี่ขนาดยุคโควิดใช่ไหม นี่เป็นโควิดไหมอ่ะ ไม่มีเหรอ โอเค เอาเร็ว ทำอะไรอะนะ <laughs> ระวัง ระวังลื่นนะครับ ลื่นนะครับ ไม่เอา ไม่เอา หนูเดินมาตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ลูก ลื่น <laughs> เนี่ยสไลเดอร์ตรงนี้ เอาลองไปเลย ลองไป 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 หนูไม่ได้ เดี๋ยวจมลูก
อยากเล่นอันนั้น
อันนั้นมันสไลด์ไม่ได้เนี่ย ตรงนี้แหละ เอากำปั้นลงแล้ว
โอ้สนุกสนานกันใหญ่เลย โอเค ถ้างั้นเราก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำกันให้สนุกสนาน ก็วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม
เอาลงไปเลย
กด subscribe เพื่อกำลังใจให้เด็กๆกันด้วยนะคะ